นี่นะครับหมูกรอบชาชูเดี๋ยวจะหั่นให้ชมกันนะครับนี่นะครับ สวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมเชฟชาติเช่นเคยนะครับที่จะมาทำอาหารให้ได้ชมกันเป็นประจำแล้วก็เมนูที่จะมาชวนให้ชิมวันนี้มีชื่อว่าหมูกรอบชาชูครับไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำว่ามีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนที่จะทาไปที่หมูสามชั้นของเราก่อนนะครับเพื่อให้มีรสชาติแล้วก็ให้มีกลิ่นหอมครับไปชมกันเลยครับ ก็จะเริ่มที่เป็นผงปรุงรสนี่นะฮะที่จริงส่วนนี้นะฮะก็ผสมกันได้เลยแต่นี่จะแยกมาให้ชมเพราะว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้ เห็นหน้าตาชัดๆอย่างนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างนี่นะฮะ ก็จะเป็นผงปรุงรสอันนี้ทำเยอะก็ใส่เยอะเกลือ แล้วก็จะมีผงพะโล้แล้วก็น้ำตาลทรายจะเป็นทรายขาวก็ได้นะครับอันนี้เป็นน้ำตาลทรายไม่ฟอกสี แล้วพิเศษก็คืออันนี้จะเป็นก้านพลูนะครับนี่นะฮะ ให้กลิ่นหอมมากพิเศษที่ใส่ลงไปนะครับนี่นะครับสูตรของเชฟชาตินะครับ
Okay.
ส่วนที่จะต้มน้ำกัน ก็จะมีเกลือ โชยุอันนี้ใส่โชยุไปด้วยครับหรือจะใส่เป็นซีอิ๊วญี่ปุ่นก็ได้นะครับหรือจะเป็นซอสปรุงรสของเราเนี่ยได้ครับเพื่อที่จะ ใส่ไปน้ำต้มให้สีสวยมากขึ้นนะครับนี่นะครับแล้วก็จะเป็นน้ำส้มสายชูนะครับน้ำส้มนี่ก็เราจะใส่ทั้งตอนต้มแล้วก็ มาทาหนังตอน ที่เราต้มเสร็จด้วยนะครับและเครื่องเทศที่จะต้มน้ำกันนะครับก็จะมีใบกะวานอบเชยโป๊ยกั๊กขิงแผ่นแล้วก็จะเป็นต้นหอมนี่นะครับที่จะใส่ใน ตอนต้มน้ำกันนะครับ แล้วก็หมู สามชั้นของเราก็จะเป็นแผ่นอย่างนี้นะครับ เป็นส่วนท้องนี่นะครับก็หั่นให้เป็นชิ้นพอดีที่เราจะ โรลหรือเราจะม้วนได้นี่นะครับนี่นะฮะก็หั่นให้พอดีนี่นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็อุปกรณ์ เราก็จะมีเหล็กแทง หนังหมูนี่นะครับถ้าท่านผู้ชมมีก็ใช้เป็นมีดปลายแหลมหรือจะเป็นส้อมก็ได้นะครับนี่นะฮะแล้วก็จะมีเชือก เพื่อที่จะตอนเราโรแล้วเรามัดนี่นะครับ แล้วก็จะมี เป็นตะขอห้อย เกี่ยวเพื่อที่จะผึ่งท่านผู้ชมไม่มีก็ใช้เป็น ตะแกรง ผึ่งได้เลยนะครับนี่นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยครับท่านผู้ชม เริ่มจากเราก็จะทำ ผงที่จะทาที่ไปที่หมูสามชั้นแล้วนะครับลงรสชาติไปเลยครับ ผงปรุงรส ผงพะโล้เราก็ผสมกันทุกอย่างเลยนะครับ เกลือ ลงไปเลยครับ น้ำตาลทรายลงไปครับ แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ นี่นะครับ พอได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ อย่าเพิ่งลงก้านพลูนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปตอนสุดท้ายนะครับ เราแยกไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำ หมูสามชั้นของเราด้วยการที่จะ เราจะบั้งนิดนึง นะครับ นี่นะครับ ก็บั้งเลยนี่นะครับ เพื่อที่จะให้รสชาติได้เข้าไปที่ หมูสามชั้นของเราเต็มที่นะครับนี่นะครับแล้วก็บ้างลงไป บ้างลงไปเลยครับ ให้ลึกนิดนึงนะครับแต่อย่าให้ถึงกับ ลึกมาก นี่นะครับเดี๋ยวเราก็มาบั้งอีก ด้านหนึ่ง ให้ขวางลายกันนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้ หมูสามชั้นเราเป็นแบบนี้นะครับนี่นะฮะ ผงรสชาติที่เราผสมกันนี้นะครับ ขออนุญาตใช้มือเลยนะครับ ลงไปเลย ให้ทั่วๆนะครับ ประมาณนี้ ที่เหลือนี้เชฟชาติจะทำ ที่เหลืออีก2แผ่นนะครับ แล้วก็มาใช้มือของเรานะครับนิ้วมือนะครับ ถูถูถูแล้วก็ ล้วงไปตามซอกนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ลงก้านผูของเราลงไปไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่ากลิ่นแรงมากนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมา โรแล้วก็ผูก เราก็จะมีเชือก ความยาว1 เมตร นี่นะครับ แล้วก็นำเชือกเรามา วางแล้วก็ โลหมูเรา นี่นะครับ จากนิดนึงนะครับ แล้วก็ผูกเลย ทำทานง่ายๆนะครับสำหรับเมนูนี้ไม่ยาก นี่นะครับ แล้วก็ดึงมา สอดอย่างนี้นะครับ ให้ถี่นิดนึงนะครับเดี๋ยวตอนเราลวก รสชาติจะไหลออก จะไม่เหมือนหมูกรอบธรรมดาหมูกรอบธรรมดาของเราก็คือจะลวกก่อนมาแทงหนังแล้วก็ มาทารสชาติทีหลัง นะครับ แล้วก็ ดึงมา แล้วก็ผูกที่เราผูกตอนแรกนี่นะครับ นี่นะครับเราก็จะได้ประมาณนี้ นี่ครับหน้าตา เราก็ตั้งกระทะเติมน้ำเปิดไฟ แล้วเราก็ลงเครื่องเทศเลยนะครับนี่นะลงทั้งหมดเลยนะครับ เกลือนะครับประมาณ1ช้อนโต๊ะลงไปเลยครับก็เป็นโชยุ1ช้อนโต๊ะลงไปเลยครับ อย่างที่บอกครับท่านผู้ชมจะใช้เป็นซอสปรุงรสหรือจะเป็น ซีอิ๊วญี่ปุ่นก็ได้นะครับแล้วก็น้ำส้มสายชูครึ่งถ้วยนี้เราจะเติมลงไปครึ่งเดียวนะครับเดี๋ยวจะไว้ทา หนังตอนท้ายเลยนะครับ นี่นะครับ พอน้ำเราเริ่มเดือดนะครับอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็ลงไปเลยครับ เดี๋ยวขอเกี่ยวนิดนึงครับจะได้ เวลาพลิกหมูกับหมูจะได้สะดวกง่ายนิดนึงนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะต้มหมูเรานะครับอยู่ที่ประมาณ 20-30 นาทีนะครับ พอหมูเราต้มมาประมาณ30 นาทีนะครับหมูเราก็จะสุกประมาณ 70-80% แล้วครับเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแทงหนังแล้วก็ ทาน้ำส้มแล้วไปผึ่งกันครับ แล้วก็ใช้เหล็กแทงหนังนี่นะฮะแทงถ้าผู้ชมไม่มีอย่างที่บอกใช้มีดปลายแหลมหรือจะเป็น ซ่อมก็ได้นะครับแล้วก็แทงลงไปเลยนะครับ ร้อนนิดนึงครับเพิ่งขึ้น แทงให้ลึกนิดนึงนะครับ มันในหมูเนี่ยก็จะได้ซึมออกมาตอนเราผึ่งนะครับพอเราได้แล้วนะครับเราก็ ขอใช้เป็นถาดนะครับ ลงน้ำส้มไปเลยครับ ให้ทั่วๆนะครับนี่นะครับ พอได้แล้วนะครับ เราก็จะนำ แล้วก็ตะขอมาห้อยอย่างนี้นะครับเกี่ยวห้อยเดี๋ยวเราจะนำไปผึ่งกัน ไปครับ นี่นะครับ เราก็จะห้อย ไว้อย่างนี้นะครับเราจะผึ่งอยู่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงเดี๋ยวจะนำไปทอดกันอีกรอบนึงนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมหมูที่เราผึ่งมา4 ชั่วโมงนี่นะครับเดี๋ยวจะมาทอดให้ชมกันไปครับ เราจะใช้น้ำมัน ความร้อนที่ปานกลางในรอบแรกนะครับไล่ไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะเป็นการทอด2จังหวะ รอบ2เราจะมาเร่งไฟให้ร้อนจัดน้ำมันร้อนจัดแล้วก็ทอดซ้ำลงไปนะครับ นี่นะครับข้อดีของการมีตะขออย่างนี้นะครับก็จะทอดง่ายนี่นะครับท่านผู้ชมลงไปเลยครับ ลงไป แช่ไปก่อนนะครับ เราก็ใช้ไฟกลางนะฮะทอดไปก่อน นี่นะครับท่านผู้ชมพอเราทอดมา สักพัก หมูกรอบเราก็จะพองประมาณนี้นะครับนี่นะฮะเราจะใช้ไฟแรงเร่งไปเลยนะครับ แล้วก็ เพิ่มไฟ เพื่อให้ความร้อนของน้ำมันร้อนจัดมากขึ้น พอน้ำมันร้อนจัดนะครับเราก็ นำหมูลงไปทอดอีกรอบนึงนะครับ รอบนี้จะทอดไม่นานนะครับเพราะว่าตอนนี้หมูเราสุกแล้วเราเอาแค่ ความกรอบของด้านนอกนะครับให้หมูด้านในยังฉ่ำอยู่นะครับนี่นะครับลงไปเลยครับ นี่นะครับหมูเราก็ กรอบได้ที่ เดี๋ยวจะมาหั่นให้ชมกัน นี่นะครับหมูที่เราทอดออกมาหมูกรอบชาชูเดี๋ยวจะหั่นให้ชมกันนะครับนี่นะครับเสียงนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะ ข้างในก็ยังฉ่ำๆอย่างนี้นะครับ ก็มาหั่นกันเลย หั่นลงไปอย่างนี้นะครับนี่นะครับ จัดจานนิดนึงเราก็จะ ลวกแล้วก็ ลงจานไปเต็มๆอย่างนี้นะครับ ให้สวยงามนิดนึงเราก็จะมีน้ำจิ้ม ซีฟู้ดนี่นะครับเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเขียวเดี๋ยวจะมาทำน้ำจิ้มสูตรนี้ให้ชมกันนะครับเป็นสูตรค่อนข้างที่จะโบราณนิดนึงสูตรนี้เชฟชาติได้มาตั้งสมัยประมาณ20 ปีก่อนตั้งแต่ เริ่มเป็นกุ๊กใหม่ๆนะครับนี่นะครับเราก็จะวางลงไป แล้วก็จะทาน คู่กับซีอิ๊วหวานอีก ตัวหนึ่งนี่นะครับ หน้าตาชัดๆนิดนึง นี่นะครับ สำหรับหมูกรอบชาชูนี่นะครับพร้อมกับน้ำจิ้มเดี๋ยวจะมาทำชมกันสำหรับน้ำจิ้ม ชมนิดนึง น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเขียวนี่นะครับเป็นน้ำจิ้มเขียวนะครับเดี๋ยวจะมาทำให้ชมกันในคลิปต่อๆไปนะครับนี่นะครับก็ฝากท่านผู้ชม เอาไปทำทานกันสำหรับเมนูนี้นะครับทำไม่ยากอย่างที่คิดนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเชฟชาติด้วยครับวันนี้ต้องลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ